สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการ The Professional กับผมต๊อบวาทิตรีกุลพันธ์กันเช่นเดิมนะครับ รายการที่จะทำให้คุณผู้ชมเนี่ยนะฮะได้รู้จักทีมในระดับดิวิชั่น 1 และก็ดิวิชั่น 2 ของวงการฟุตบอลไทยครับ ที่ต้องบอกว่าปีนี้ครับพวกเขาได้รับความสนใจมากขึ้นจริงๆนะครับ และเพื่อเป็นการยกระดับและก็ส่งเสริมวงการกีฬาในส่วนของภูมิภาคนะครับให้มีความเป็นมืออาชีพมากขึ้นในอนาคตนะครับ สัปดาห์นี้ครับต๊อบจะพาไปดูทีมฟอร์มแรงที่มาจากโซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ นั่นก็คือทีมกระรอกขาวเจ้าสนาม Roiet ยูไนเต็ดครับ Roiet FC ก่อตั้งขึ้นโดยชมรมฟุตบอลในจังหวัด Roiet เมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายน 2551 และได้ปฏิบัติตามมาตรฐานการพัฒนาฟุตบอลอาชีพของสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชีย โดยได้รับการสนับสนุนองค์กรในจังหวัดจนปี 2553 ได้เปลี่ยนชื่อทีมเป็น Roiet ยูไนเต็ด
ทีมฟุตบอล Roiet ยูไนเต็ดนี่ ได้ก่อตั้งมาปีนี้เป็นปีที่ 3 ปีแรกที่ สโมสรได้เข้าร่วมทำการแข่งขันนี่คือเป็นปีที่ 2 ที่เขามีจัดการแข่งขันลีกภูมิภาค แต่ปีแรกทางสโมสรนี่ ยังไม่ได้เข้าร่วมเพราะตอนนั้นนี่จังหวัด Roiet มีทีมฟุตบอลอีกทีมหนึ่งเข้าร่วมแข่งขันคือทีมฟุตบอล Roiet FC กระรอกขาวตรงนี้มาจากตำนานโบราณคือตำนานผาแดงนางไอ่ ตำนาน นิทานโบราณของคนอีสาน จุดเด่นก็คืออย่างที่ผมบอกแล้วว่าเราทำงานเราก็มีข้อตกลงบอกว่า ทุกคนก็รับผิดชอบในหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นตัวนักเตะเองก็ต้องรับผิดชอบหน้าที่ตัวเองรักษา ศักยภาพของตัวเองร่างกายของตัวเองให้มันดีโค้ช ผู้จัดการทีมก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเองแล้วก็พวกผมในฐานะผู้บริหารอีกระดับหนึ่งขึ้นมาก็ทำหน้าที่ ก็เราก็ทำงานกันเป็นทีมแล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันแล้วก็รับฟังเหตุผลนี่คือสิ่งที่เรายึดถือมาโดยตลอด เรามีการประชาสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็น ประชาสัมพันธ์เรื่องเว็บไซต์ประชาสัมพันธ์เรื่องวิทยุท้องถิ่น Roiet ก็เป็นทีมหนึ่งก็ซึ่งต้องบอกว่าเราก็เจอปัญหาเหมือนกันเพราะปัญหาก็คือ การทำงาน ระบบการทำงานระบบจัดการแข่งขันระบบการบริหารภายในทีมต่างๆนี่คือปัญหาที่มันเกิดโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือปัญหาเรื่องงบประมาณซึ่งผมเชื่อว่าทุกทีมนี่ประสบปัญหาเรื่องนี้ทุกทีม แต่ว่าของเราก็พยายามฟันฝ่าเรื่องอุปสรรคต่างๆมาก็ถือว่าแก้ไขปัญหามาได้ในระดับหนึ่งและอีกอย่างหนึ่งก็คือทีมฟุตบอลทีมนี้นี่ผมพูดมาโดยตลอดว่า ไม่ใช่ทีมของคนใดคนหนึ่ง เป็นทีมของพี่น้องชาวจังหวัด Roiet เป้าหมายสูงสุดคือเราอยากให้คนจังหวัด Roiet มีความสุขแล้วก็เป้าหมายอื่นออกมาก็คือการประสบความสำเร็จในการทำทีม เรื่องงบประมาณแต่ละทีมนี่ไม่สามารถที่จะใช้งบประมาณที่มีอยู่นี่ ใช้จนจบฤดูกาลได้ ก็ทำให้แต่ละทีมมีการบริหารจัดการนี่ลำบากทีนี้ก็ได้ทางกกทนี่เขาก็มาช่วยในการจัดสรรเรื่องงบประมาณมาในการพัฒนาในการบริหารทีมนะฮะ ส่วนพี่น้องชาวจังหวัด Roiet นี่ผมก็ฝากว่าวันไหนที่เรามีแข่งขันนี่ก็ฝากให้เข้าไปชมไปเชียร์กันเยอะๆโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ชื่อเสียงของจังหวัด Roiet นี่ในเรื่องแฟนบอลนี่ตอนนี้ก็ได้รับการชื่นชมว่าเรามีแฟนบอลที่เข้าดูจำนวนมากแต่ถ้าเป็นไปได้คือให้มากขึ้นไปอีก
จากสโลแกนจุดหมายคือแชมป์ครับเราได้รู้จักสโมสร Roiet ยูไนเต็ดกันไปพอสมควรแล้วนะครับ วันพรุ่งนี้ครับห้ามพลาดอย่างเด็ดขาดนะครับเราจะไปดูเบื้องหลังการทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจนทำให้พวกเขาครับเป็นทีมนำในตารางคะแนนดิวิชั่น 2 ของโซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับไปดูโค้ชนักเตะของพวกเขาว่ามีเทคนิคยังไงกันบ้างในการทำทีมนะครับห้ามพลาดอย่างเด็ดขาดวันนี้ครับท็อปและรายการ The Professional ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ